เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูว่าตู้ไม้อัดของทางร้านทำเป็นรุ่นไหนบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัว 12 นิ้วเสียงกลางใส่ network ตัวนี้จะเป็นตู้กันน้ำนะ ที่เรียกกันแบบติดปากเนาะ ตัวนี้จะเป็น 12 นิ้วโรงแรมที่เฮียต้อยเขาแจ้งไป หน้าตะแกรงของเขาก็จะเป็นตะแกรงปั๊มใส่โลโก้นากาชินะคะ ตัวนี้จะกันฟิลเตอร์ให้ ข้างๆก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้เหมือนทรงคางหมูนะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเพจเหล็กที่เป็น speakon นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวตัดเสียงแหลมเสียงกลางนะ ส่วนมากคือเขาจะเอาขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือด้านหลังของตัวไม้อัด 12 นิ้วโรงแรมหรือ 12 นิ้ว network นะคะ ถ้าลูกค้าจะซื้อแยกได้เหมือนกัน ตัวนี้จะอยู่ที่ใบละ 4,890 บาทนะคะ อันนี้คือส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นตัว 12 นิ้วไฟเบอร์ของทางร้านก็คือมันจะไม่ใช่ไม้นะ สามารถโดนน้ำได้ ตัวนี้ก็จะมี network เหมือนกันนะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงปั๊มเหมือนกัน ด้านบนก็จะเป็นที่จับ เราจะยกแบบนี้หรือเราจะยกแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราถนัด ส่วนด้านหลังเป็นรู speakon ให้ ส่วนด้านล่างคือมันเป็นล้อมันสามารถเลื่อนได้นะ ตัวนี้จะเป็นตู้ 12 นิ้วไฟเบอร์ ถ้าลูกค้าจะซื้อแยกได้เหมือนกัน ตัวนี้จะอยู่ที่ใบละ 3,990 บาทนะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 15 นิ้วมาตินเป็นไม้อัด ด้านล่างเราก็จะเป็นขาพลาสติก อันนี้ก็คือด้านหน้าของตัวมาตินตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโลโก้ตะแกรงปั๊มหนาๆแบบนี้เลย ส่วนด้านข้างที่จะเป็นแบบเหล็ก จะเป็นแบบเหล็กแบบนี้เลย อย่างดีเลยนะคะ ถ้าเป็นไม้อัดของทางร้านนะเขาจะใส่เป็นแบบเหล็กให้หมดเลย ส่วนด้านบนก็จะเป็นเบ้าเหล็กเหมือนกัน เบ้าเหล็กใส่เสาที่ขึ้นจากตู้เบสขึ้นเสียงกลางก็จะเป็นแบบเหล็กหมด แถบด้านหลังเขาก็จะเป็นแถบเหล็กเหมือนกัน ก็จะมีรู speakon ถ้าลูกค้าสั่งซื้อตัวนี้จะอยู่ที่ใบละ 4,990 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะคะ ถัดมาจะเป็นรุ่นเสียงกลางโรงแรมหรือเราเรียกเสียงกลาง network เนาะจะเป็นตัว 715 ตัวนี้จะเป็น 15 นิ้วนะคะ เสียงกลางก็จะเป็นเบ้าด้านล่างนะ ตัวนี้ก็จะเป็นขาพลาสติกนะคะ ด้านหน้าก็จะเหมือนตัว 12 นิ้วโรงแรมเลยนะ แต่ตัวนี้จะขนาดใหญ่กว่า เป็นตะแกรงปั๊มแบบหนานะ ตัวนี้ก็จะเป็นมีฟิลเตอร์กันฝุ่นให้ด้วย ส่วนด้านข้างของเขาหูจับก็จะเป็นเหล็ก ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแถบ speakon แล้วก็มี สวิตช์ตัดแหลมตัดกลางนะคะ ตัวนี้ถ้าสมมุติถ้าลูกค้าจะซื้อแยกจะอยู่ที่ใบละ 6,400 บาทนะคะ ก็คือซื้อแยกได้นะ ก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันค่ะ ถัดมาก็จะเป็นรุ่น 18 นิ้วเบสมาติน จะเป็นตัวโครงหล่อนะที่ทางร้านขายอยู่ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านหลังของตัวมาติน 18 นิ้วนะคะ ก็เป็นแถบเหมือนกัน ก็รู speakon ก็มีตัวตัดแหลมตัดเบสที่อยู่ไม่ให้รบกวนเนาะ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊มอย่างหนา ด้านในมีฟิลเตอร์กันฝุ่นให้ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากซื้อแยก ตัวนี้จะอยู่ที่ใบละ 9,990 บาท รุ่นเสียงกลางเหมือนกันมี network แต่เป็นไม้ที่มันโดนน้ำไม่ได้นะ ตัวนี้มันจะเป็นไม้เอ็ม ตะแกรงก็จะเป็นคล้ายๆกันแต่รูปทรงตะแกรงมันจะไม่เหมือนกันจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้ให้เราสังเกตง่ายๆนะ เป็นตะแกรงปั๊มด้านในมีฟิลเตอร์กันฝุ่นให้นะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลย ไม่มีที่จับส่วนที่จับของเขาอ่ะ มันจะอยู่ด้านหลังตัวนี้นะ ที่จับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแผ่นเหล็กเหมือนกัน ก็จะเป็นรู speakon ถ้าลูกค้าจะซื้อแยกได้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ใบละ 3,990 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอลัมน์ของนากาชินะคะ จะเป็น 4 นิ้ว 3 ดอก อันนี้ก็จะเป็น detail ของเขานะคะ อันนี้จะเป็นคอลัมน์4ดอกนะ อันนี้จะเป็น 3 ดอก แหลม 1 ดอกก็เป็น 4 ดอก เป็นตะแกรงปั๊ม แต่ตัวนี้มันจะไม่มีฟิลเตอร์กันฝุ่นให้นะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้ แล้วส่วนด้านหลังก็จะมีที่จับให้ก็เป็นแถบ speakon เสียบสายลำโพงนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจะซื้อแยกได้เหมือนกัน ตัวนี้จะอยู่ที่ใบละ 2,800 บาทนะคะ อันนี้ก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะคะ ตู้แขวนของทางร้านจะมี 2 แบบนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะแกะแบบธรรมดาให้ดูก่อน อีกอันนี้คือยังไม่ใช่ตัวท็อปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงปั๊มเหมือนกัน ก็จะมีฟิลเตอร์กันฝุ่นให้ ตัวนี้ใช้ฟิลเตอร์กันฝุ่นอย่างหนานะ อันนี้ก็คือ detail ด้านหน้าของเขานะคะ ส่วนด้านข้างของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีแบบเหล็กเหมือนแบบว่าเราต่อจากใบที่ 1 ไปใบที่ 2 ไปใบที่ 3 นะคะ อันนี้ก็จะมีแบบเป็นเหล็กให้ ส่วนนี้ก็เป็นตัวที่จับ ส่วนด้านหลังเขาจะเป็นตัวที่ใช้ speakon เสียบนะคะ ตัวด้านหลังนะก็คือจะเป็นแผ่นเหล็กแบบนี้เลย ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากจะได้ตัวนี้ แต่ไม่อยากแขวนจะทำเป็นตู้มอนิเตอร์ทำได้ไหมทำได้นะ แต่แจ้งก่อนว่าตัวนี้จะไม่มีแอมป์ในตัวนะคะ สามารถทำได้เหมือนกันตัวนี้นะ ตัวนี้ถ้าจะขายจะอยู่ที่ใบละ 8,990 บาท เก็บปลายทางได้ ถัดมาจะเป็นตู้แขวนอีกรุ่นที่เป็นตัวท็อป ด้านหน้า detail เขาจะเป็นเรียบๆแบบนี้ เป็นเรียบๆตะแกรงด้านในก็เป็นตะแกรงปั๊มด้านในเป็นฟิลเตอร์อย่างหนาเหมือนกันแต่ต่างกันตรง detail ของตัวอะไหล่ อันนี้จะเป็นตัวแพงจะเป็นแบบนี้อะไหล่ก็จะอย่างดีหน่อยนี่ก็จะเป็นรูที่จับนะคะ ส่วนด้านหลังตัวท็อปจะมีเหมือนรูที่รูจับเป็นรู speakon ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังเหมือนว่าเราต่อพ่วงจากใบอีกใบหนึ่งมาหาใบด้านบนเหมือนตัวตู้พ่วงตู้แขวนนั่นนะคะถ้าเราตั้งตู้แขวนอ่ะมันจะมีแบบตั้งผิดแล้วก็ไม่ผิดเพราะว่าถ้าสลับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็คือไม่ได้เลย ตั้งให้ถูกอ่ะคือตัว speakon อ่ะมันจะอยู่ด้านบน มันจะหลบฝนนะ ตัว speakon จะอยู่ด้านบนจะหลบฝนแบบนี้ แต่ถ้าตั้งแล้วหมวด speakon จะอยู่ตรงนี้ก็คือผิดเราต้องกลับด้านใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อป 12 นิ้วตู้แขวน ตัวนี้จะอยู่ที่ใบละ 12,000 บาท ก็ตัวนี้จะเป็นโครงหล่อนะคะ ถ้าซื้อแยกได้เหมือนกันทำเป็นมอนิเตอร์หรือจะทำเป็นตู้แขวนก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูดอกลำโพงของทางร้านนะว่ามีรุ่นไหนบ้าง ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นรุ่นดอกแหลมจรวดเนาะแหลมปากแต่ตองแปด ตัวนี้ก็จะเป็นใส่ตัวตู้เสียงกลาง 12 นิ้ว 15 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่300 วัตต์จะเป็นดอกแหลมจรวดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของเขา 300 วัตต์ 8 นิ้ว รหัส 836 ถ้าลูกค้าจะซื้อเฉพาะดอกก็ได้ อันนี้จะอยู่ที่ดอกละ 890 บาทค่ะ ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นดอก 12 นิ้ว อันนี้จะเป็นหน้าดอกของ 12 นิ้วนะคะ อันนี้หน้าดอกของเขานะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ 12 นิ้ว ตัวนี้ 400 วัตต์นะคะ รุ่นนากาชิ 1236 นะคะ อันนี้ไทยแลนด์นะ ราคาดอกละ 890 บาทนะคะ ถัดมาก็จะเป็นรุ่น 15 นิ้ว ดอกเบสนะ อันนี้จะเป็นหน้าดอกของเขา ตัวนี้จะใส่รุ่นตู้เบสของทางร้านตู้เบส 15 นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นตู้รุ่นตู้บ้านจะเป็นรุ่น 157 ถ้าจะใส่ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ 15 นิ้วแล้วก็ 500 วัตต์นะ รุ่น 1536 ถ้าลูกค้าจะซื้อแยกได้เหมือนกันนะคะ จะอยู่ที่ดอกละ 1,090 บาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ ถัดมาก็จะเป็นตัว 18 นิ้วโครงหล่อของทางร้าน รุ่น 1818 นะคะ เดี๋ยวให้แกะดูว่าด้านในเป็นแบบไหน อันนี้จะเป็นตัวสปริงล็อกของตัวอะไหล่นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวดอก 12 นิ้ว ดอก 15 นิ้วอ่ะ ตัวนี้อ่ะมันจะเป็นตัวที่มันปักจีแต่ 18 นิ้วอ่ะทั้งโครงหล่อและโครงปั๊มมันจะเป็นตัวสปริงล็อกนะ เราไม่ต้องปักจี ก็เป็นรุ่น 1818 นะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,200 วัตต์นะคะ ตัวนี้ 18 นิ้วโครงหล่อนะ ถ้าสมมุติถ้าลูกค้าจะซื้อราคาดอกละ 3,500 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าจะซื้อแยกนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ลูกค้าเขาต้องการเยอะนะที่แบบว่ามาหน้าร้านแล้วลูกค้าต้องถามหา รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 18 นิ้ว แม่เหล็ก 2 ชั้น ลูกค้าเรียกร้องมาอยากดูตัวแม่เหล็ก 2 ก้อนว่ามันเป็นแบบไหน อันนี้ก็คงเขาแบบนี้เลยหนาแบบนี้เลยเป็นแม่เหล็ก 2 ก้อน ก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 ก็จะเป็นแบบนี้ตัวสปริงก็จะเป็นสปริงล็อกเหมือนกันนะ ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจะซื้อเฉพาะดอกก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้จะอยู่ที่ดอกละ 4,500 บาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,800 วัตต์นะ ตัวนี้นะคะโครงหล่อแม่เหล็ก 2 ชั้น 18 นิ้ว สายสเปคคอนนะสายลำโพงมีขนาดไหนบ้าง ตัวนี้ที่เห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นขนาด 5 เมตรนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าสมมุติว่าเราจะเก็บใช้มือเดิม แล้วก็แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นหัวสเปคคอนนะคะ 2 ฝั่งนะ อันนี้ขนาดสาย2 คูณ 2.5 นะคะ อันนี้เป็นหัวสเปคคอนแบบนี้เลย อันนี้คือสาย 5 เมตรนะ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น 2 เมตรนะ เปิดออกใช้งานง่าย เราไม่ต้องฉีกไม่ต้องอะไรเลย ขนาดก็เหมือนกัน2 คูณ 2.5 นะ อันนี้ก็คือสาย 2 เมตร ถัดมาที่เห็นอยู่ก็จะเป็น 10 เมตร นี่จ้ะ เปิดออกมาใช้งานง่ายก็เป็นบอกขนาดสายว่าเราใช้สายขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นหัวสเปคคอนพร้อมเปิดใช้งานใส่สายได้เลย ตัว 2 เมตรจะอยู่ที่เส้นละ 300 บาท ตัว 5 เมตรจะอยู่ที่ 390 ตัว 10 เมตรจะอยู่ที่ 540 บาทนะคะ อันนี้ก็ที่อยู่ฝั่งนี้นะก็จะเป็นสายขนาดยาวที่ลูกค้าชอบแบบยอดฮิตเลยที่ลูกค้าถามมาก็จะมี 15 เมตร 20 เมตร แล้วก็ 30 เมตร ตัวนี้เป็น 15 เมตร 15 เมตรก็จะเป็นถุงแบบนี้เพราะว่ามันเยอะใหญ่ก็เลยต้องใช้ตัวถุงแบบนี้นะ ส่วนด้านในก็จะเป็นขนาดสายแล้วก็ยี่ห้อของทางร้านเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย อันนี้คือ 15 เมตรนะ อันนี้จะเป็นตัว 20 เมตรจ้ะ อันนี้คือ 20 เมตร สเปคคอนหัวท้ายก็คือพร้อมใช้งานเลยค่ะ ก็คือไม่ต้องไปทำเองก็คือแกะอันนี้ใช้งานได้เลย ส่วนถัดมาก็จะเป็นตัว 30 เมตร พร้อมใช้งานหัวท้ายทำให้หมดทุกอย่างเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือ 30 เมตรนะ ถ้าลูกค้าไม่อยากตัดเองไม่อยากทำเองสามารถซื้อจากทางร้านได้จะมีความยาวถึง 30 เมตร คือยาวสุดของทางร้านนะ 15 เมตร 20 เมตร 30 เมตรสั่งได้นะคะ 15 เมตรนะ ถ้าลูกค้าจะซื้อก็จะอยู่ที่เส้นละ 690 บาทนะคะ ส่วน 20 เมตร ลูกค้าจะซื้อก็จะอยู่ที่เส้นละ 840 บาท ส่วน 30 เมตร ก็จะอยู่ที่เส้นละ 1,140 บาทจ้า ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือสายสัญญาณที่ทางร้านมีอยู่นะ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้ดู ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวผู้โมโนนะคะ อันนี้ผู้โมโนนะ ถ้าลูกค้าจะซื้อทางร้านขายเส้นละ 350 บาทนะคะ อันนี้คือผู้โมโนทางร้านเราก็มี ถัดมาก็จะเป็นเมียโมโน เมียโมโนก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ เมียโมโนก็เส้นละ 350 บาท ถ้าลูกค้าจะซื้อแยกนะอันนี้จะไปใส่พวกคอร์สจะใช้งานได้นี้ดีกว่านะ ถ้าเป็นสายแบบนี้ ถัดมาก็จะเป็นสาย XLR เนาะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ผู้เมียก็จะใส่พวกคอร์สนะ อันนี้ก็เส้นละ 350 บาทเหมือนกัน ก็คือสามารถเลือกซื้อได้ค่ะ พี่จะเอาเป็นหัวแบบไหนแจ้งน้องแอดมินได้เลย ต้องการเป็น ผู้เมีย ต้องการเป็นผู้โมโน เมียโมโน แจ้งน้องแอดมินได้เลยค่ะ ก็คือราคาเท่ากันหมดเลย ส่วนสายตัวนี้ก็จะเป็นสายแบบบ้านๆเราจะเป็น 2 ออก 1 เนาะ เป็นสายต่อตรงโดยที่ไม่ผ่านบลูทูธ ทางร้านจะมีเป็นยาว 5 เมตรนะคะ เส้นละ 400 บาทนะ อันนี้ก็จะเป็นสายมือถือนะคะ อันนี้สายมือถือเสียบเข้าตรง mix ถ้าสมมุติถ้าลูกค้าอยากได้สัญญาณดีๆ สัญญาณแบบมาเต็มนะ เสียบเข้าช่องไมค์ก็ได้ ก็คือมันเป็นรูโมโน เสียบตัวไหนก็ได้ ก็จะเสียบตัวนี้ก็ได้ หรือจะเสียบตัวข้างตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ลูกค้านะ ก็คือมันเป็นรูเหมือนกันสามารถเสียบได้เลย ถ้าสมมุติว่าเสียบช่องนี้ใช่ไหมเราก็ปรับลายนี้ ถ้าสมมุติว่าเสียบของ mix นะ หรือถ้าจะเป็นตัวของตัว pre เสียบเข้าตัว pre ก็ได้เหมือนกัน ตัว pre เสียบตรงไหน เห็นด้านหลังของตัว pre ไหมที่มันเขียนว่า CDL CDR เห็นไหมคะ อันนี้เราก็เสียบเข้าไปเลย แบบนี้ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีสายแบบทางร้านรีวิวอยู่ คือลูกค้าสามารถซื้อเป็นสายแบบขาวแดงเนี่ยได้เสียบช่อง CD ตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้มันมี 2 แบบนะ แต่ถ้าเป็นแบบทางร้านที่รีวิวอยู่ อันนี้ก็สัญญาณจะมาเต็มมาแรงกว่านะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสาย XLR นะ ตัวนี้จะเป็นตัวเมีย แล้วตัวนี้จะเป็นโมโน เข้ากับอะไร ก็คือจะเข้ากับตัว mix ไปหา pre นะ อันนี้ฝั่งรูเนี้ยของตัวเมีย เราเข้าตรง mix ได้เลย นี่ตรง mix เราเสียบ เสียบได้เลยนะคะ อันนี้นะเนี่ยเราเสียบเข้าปุ๊บพอเสียบเข้าตรงที่ mix เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาด้านหลังของตัว pre ก็คือตรง pre แล้วก็เข้าตรงนี้นี่แหละเข้าตรงช่อง CDL CDR เสียบเข้าเลย แต่เราต้องดูด้วยนะว่าตรงที่ mix อะเราเสียบฝั่งขวาเนี่ยเป็นของช่องไหนนะถ้าสมมติเป็น L เราก็ต่อ L เป็น R เราก็ต่อ R นะ ถ้าสมมุติถ้าเราสลับกันก็คือมันจะไม่ออกนะ มันจะออกคนละฝั่งนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่เป็นรุ่นของผู้เมียนะ อันนี้เป็นผู้ อันนี้เป็นเมียนะ แล้วเราต่อจากไอ้ mix ไปหา cross นะ เดี๋ยวต่อให้ดูตัว mix มันจะเป็นเอาตัวเมียเข้านะ แล้วก็มาดูส่วนของ cross เราเห็นตัวนี้ไหม ตัวนี้รูนี้ วันนี้มันเป็นตัวเมียใช่ไหมเราก็ต้องเอาตัวผู้เข้า เราก็เสียบเข้าไปเลย แบบนี้ อีกเส้นหนึ่งเราเข้าฝั่งนี้ เห็นไหมฝั่งนี้ก็คือสังเกตง่ายๆ คือมันจะมีรูเดียวที่มันไม่เหมือนกัน เราก็ต่อเข้าเลย อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือต่อเข้า จาก mix มาเข้า cross นะ ตัวนี้เลยก็สายตัวนี้ก็คือลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ แต่ต้องดูก่อนนะว่าเราจะเอาไปใช้แบบไหน ใช้คู่กับอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวไม่งั้นถ้าไม่รู้ก็สอบถามน้องแอดมินก่อนก็ได้ค่ะ สายตัวนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะ อันนี้จะเป็นผู้ mono นะถ้าสมมุติว่าลูกค้าซื้อ power ของทางร้านไปเป็น power รุ่น 165 นะจะเข้ากับตัว pre อยากได้เสียงชัดๆ เสียงมาเต็มๆ ก็ซื้อสายตัวนี้ไปเปลี่ยนได้นะคะ เดี๋ยวจะมา อันนี้ให้ดูว่าต่อยังไง ก็คือไอ้ power รุ่น 165 ของทางร้านจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้ว คือสามารถเสียบได้ 3 แบบนะ จะเป็นแบบ แดงขาวหรือจะเป็นแบบ XLR เข้าก็ได้ หรือจะเป็น mono เข้า แต่ถ้าสมมติเป็น XLR ที่น้องแอดมิน จะรีวิวอยู่ตรงนี้ก็คืออันนี้ก็จะสัญญาณจะมาดีกว่านะคะ ตัวนี้นะ อันนี้น้องแอดมินจะลองอันนี้ต่อให้ดู อันนี้ก็คือฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะคะ ตัวนี้ตัวผู้นะ เราเสียบเข้าไปเลย เราเสียบเข้าเป็นแบบนี้ แล้วอีกฝั่งก็จะเป็น mono ใช่ไหมคะ mono เราก็มาเข้าตรง pre ของเราได้เลย เป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะได้แล้วข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเราก็เสียบเหมือนกันเลย ข้างหนึ่งเราก็เสียบแบบนี้ แล้วก็เข้าตัว pre แบบนี้ เราก็จะได้สายคือแยกเบสแยกกลางแล้ว ถ้าเราต่อเป็นระบบ mono นะคะ อันนี้คือจะเป็นสาย speakon เรียกง่ายๆว่าสายลำโพงนะ ก็คือเราจะไปต่อพ่วงจากตู้ลำโพงใบที่ 1 ไปหาใบตัวที่ 2 เดี๋ยวสาธิตให้ลูกค้าดู อันนี้ก็คือใบที่ 1 ใช่ไหมเราพ่วงใบที่ 1 แล้วก็เชื่อมต่อมาใบที่ 2 อันนี้มี2แบบนะ ก็คือพ่วงจากลำโพงไปหาลำโพง หรืออีกแบบหนึ่งพ่วงจาก power มาหาตู้ลำโพง ตัวจาก power นะ ตัวจาก power มันจะเป็น speakon ใช่ไหมคะ เราเสียบเลยปุ๊บเราอีกฝั่งหนึ่งเป็นหัว speakon เหมือนกันเราก็มาเสียบตู้ลำโพงแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจาก power มาหาตู้ลำโพง